โอ้กราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับจ้องรู้ก็ทีหรือเจมนั่นเอง นู่นกับเพื่อนผมสองคน
สวัสดีครับ สายนี่ก็มาอยู่ในรายการขยะพาทัวร์นู่ดูทางนู่นสิ
โอ้น้ำตกยังสวยเลยจังหวัดตรัง
แล้วก็ตามผม
เอ้ยแนะนำตัวหน่อยเฮีย
เฮ้ยไม่ไงค่ะ
และน้องๆก็ตาม
เจ้าปัด5,000ซับน้องๆ
วันนี้เนี่ยไม่ต้องถามเลยนะว่าผมจะไม่ลงคลิปนะผมก็จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เพื่อนเอง
ใช่ตอนนี้เราก็เดินไปที่เขื่อนนะครับ
เอ็งก็บอกว่าอัปเดตยังมาที่เพื่อนใช่ไหม
วันนี้ GM ยังไม่เปิดเซิร์ฟนะครับ ทำไงได้เพราะว่าจะเล่นนะครับ
พูดอะไรนะปัญญาอ่อน
แนวเกมนะปัญญาอ่อนมึงอะ
ไอ้เหี้ย
มึงปัญญาอ่อนเอ้ยไม่ต้องกูแต่มา
โอ้ยคุณเดินไปกลางนะผมจะเลื่อนรถก่อนนะ
นี่ครับเราก็เดินไปตรงคนเฮียนี่โง่
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ
นี่ครับรถนี้โง่ผมมาก็จอดอยู่นานแล้วนะครับปันล้านศตวรรษนะครับ
โอ้ก็ ได้ยินอยู่นานแล้วนั่นแล้วนะ
โอ้นี่นะครับ
ไม่มีใครมา
น้อง มันก็อุบาทมากเลยน้องๆ
โอเคมีคนไป
โอเคคลิปนี้ผมติดเหลืองแน่ๆผมก็นู่นเลยนะครับไปเลย
เดี๋ยว
ผมก็เปิดผมก็บิดรถมาอย่างซ่าน้องๆมันก็มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอีกน้องๆเฮ้ยไปขึ้นรถ
ไป โอเคนะครับก็ไปด้วย
ขึ้นรถไปเลย
ไปเลย Let's go เชียว
นี่เราก็ไปแล้วน้องๆ
โอ้ย
มันใช่ทางนี้หรือเปล่า
ใช่
น่าจะใช่นะครับ
คือไม่เข้าใจด้วยว่าทำไม
มันทางมันซับซ้อนนะ
คนที่สร้าง
นี่ครับน้องๆก็
ใหม่ทำไมต้องมาทำ ตรงนี้ด้วย
ดูเลยน้องๆมันตั้งไปน้องๆ
ก็จะจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้
แล้วก็วิ่งไปเลยเหรอ
ผมต้องขอไปด้วยนะที่ผมต้องเดิน
ใช่เราเดินอยู่แล้วนี่หว่า
รู้ไหมว่าทำไมทางมันยากพูดยากเลยน้องๆ ก็อย่ากดดีไปให้เขาด้วยถ้ากดเดี๋ยวกูตามไปกูตึงกันแม่
ตอนนี้นะครับ เราก็เดินไปที่นันโตหรือไปที่เขื่อนนะครับวิ่งไปเลยวิ่งวิ่ง
VROC นะครับ
วิ่ง ไอ้โง่ นะครับ คลิปนี้ผม ก็กดไลค์ด้วยนะครับ ได้ตามเข้าไปก่อนน้องๆ นู่นครับ ก็เกือบถึงเขื่อนแล้วน้องๆ เดินแค่แป๊บเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่นครับเพื่อนผมมาก็ไปแล้ว อาจจะได้เออหน่อย เพื่อนนะครับไม่ใช่ผม นู่นครับโอ้ยังสวยน้องๆสวยงามตามเนื้อผ้า สวย ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนแล้วน้องๆก็นู่นเลยครับน้ำ โคตรสวยเลย นะครับตังไปทางนี้นะครับเขื่อน ก็ ตอนนี้ครับนู่นครับน้ำอย่างสวย นู่นครับ นี่คือทางไป เขื่อนเล็กๆนะครับไม่ใช่เขื่อนอะไรใหญ่มาก นู่นครับเขื่อน นี่และมีเพื่อนผมอยู่ด้วยครับสองคน นั่นก็คือกุดกี้แล้วก็อูปิก แล้วก็เรลจี้77โอพีเกนะครับ นี่ครับเขื่อนอย่างสวยเลย โอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ